ผลประกอบการในปีนี้ที่เราคาดการณ์ว่าจะเติบโตโดดเด่นเนี่ยหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องจากต้นทุนการผลิตที่มีการปรับตัวลดลง upside จะมีนะ หนึ่งกรณีที่ต้องติดตามหากจีนมีการออก stimulus package ที่ว้าวนะ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองครับอาจารย์เอกครับ
ครับตัวที่สองเป็นตัวของ SCGP นะครับเป็นตัวของ Packaging ของปูนนะครับ ในตัวของธุรกิจ ปูนเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ตัวของธุรกิจ Packaging เนี่ยต้องบอกบอกก่อนว่าตัวของ Demand เนี่ยนะครับยัง ไม่ได้ฟื้นตัวมากเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าผลประกอบการในปีนี้ที่เราคาดการณ์ว่าจะเติบโตโดดเด่นเนี่ยหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องจากต้นทุนการผลิตที่มีการปรับตัวลดลงนะครับสองตัวเลยนะครับก็คือหนึ่งตัวของ Recycle Paper นะครับก็คือตัวของกระดาษรีไซเคิลที่เอาเป็นวัตถุดิบเนี่ยนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของราคาถ่านหินนะครับที่มีการปรับตัวลดลงสองตัวเนี้ยรวมกันก็เกือบเกือบเกือบครึ่งนึงแล้วนะครับของต้นทุนการผลิต นะครับที่มีการปรับตัวลดลงนะครับเพราะนั้นก็จะทำให้ตัวผลประกอบผลประกอบการในปีนี้ในปีสองพัน สองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเราคาดการณ์กำไรทั้งปีนะครับ หกพันสี่ร้อย ล้านนะครับก็ยังมองว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับกำไรครึ่งปีเนี่ยออกมามาสัก สองพันห้าร้อย ล้านนะครับครึ่งหลังน่าจะเห็นไตรมาสละ หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านต่อไตรมาสเนี่ยยังมีความเป็นไปได้นะครับ สัปดาห์ที่แล้ว ทาง Packaging มีการรายงานผลประกอบการออกมาไตรมาสสองนะครับกำไรสุทธิประมาณสักเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านก็ in line
อืม
กับที่เราคาดการเอาไว้นะครับก็ถือว่า ก็ผลการดำเนินงานก็ถือว่าดีดีตามคาดนะครับ ที่เราคาดหมายไว้ครับไตรมาสแรกมัน หนึ่งพันสองร้อย ไตรมาสสองเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับครึ่งปีหลังเลเวลมาสัก หนึ่งพันแปดร้อย น่าจะเป็นไปได้นะครับจบปีก็ หกหมื่นสี่พัน ก็ไม่น่าจะหลุดกรอบจากที่เราคาดหมายเอาไว้นะครับก็เลือกเลือกมาเป็นหุ้นเด่นอีกตัวหนึ่งราคาหุ้นก็น่าสนใจจริงๆเพราะมาจากโซนค่อนข้างจะต่ำนะครับปีนี้อาจจะเป็นปีที่ราคาหุ้นของเขาเนี่ยไม่ค่อย
ครับ
perform เท่าไหร่เพราะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับราคาหุ้นปรับตัวลงมา
อืม
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆลงไปสี่สิบกว่าแล้วด้วยซ้ำนะครับก่อนจะมีการ rebound ขึ้นมา
ครับ
year to date ก็ลงไปสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าตัวของ earning เองก็เริ่มเริ่มที่จะฟื้นตัวชัดเจนแล้วนะครับ upside จะมีนะ หนึ่งกรณีที่ต้องติดตามหากจีนมีการออก stimulus package ที่ว้าวนะ อาจจะเห็น
อืม
demand ที่ฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดตอนนี้เราไม่ได้คาดหวังว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เราไปคาด demand ที่จะฟื้นตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้าจีนเนี่ยมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาดีๆนะครับในครึ่งหลังเนี่ย
ครับ
demand ฟื้นตัวเนี่ยอาจจะเป็น upside ของตัว SCGP ได้นะครับ
หลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทยโดยอาจารย์เอกเลือก SCGP เป็นหุ้นเด่นตัวที่สองนะครับ เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับอาจารย์เอก
ครับ ครับเราให้ราคาพื้นฐานปลายปีเอาไว้อยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับ
ห้าสิบเก้า บาทนี่เกือบ ยี่สิบ บาทเลยนะครับอาจารย์เอกครับ
<laughs> ใช่ครับ
นะปันผลเด่นไหม SCGP หรือไม่เน้นครับ
ปันผลจริงๆอาจจะดูก็ไม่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 ถึงกับเด่นมากนะครับสำหรับตัวของ SCGP แต่ต้องยอมรับว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ระหว่างการขยายการลงทุนนะครับแล้วก็ตัวของ SCGP เองก็มีแผนในเรื่องของการลงทุนอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับซึ่งก็ในช่วงปีสองปีนี้ก็ตั้ง budget ในเรื่องของการลงทุนไว้ค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นการคาดหมายเงินปันผลอาจจะไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับปีปีนี้เราคาดหมายเงินปันผลประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
ครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแอดมินนะครับฝากแจ้งครับนี่เป็นเสื้อล็อตสุดท้ายแล้วนะครับนี่เป็น เอ็ม พี Shirt ครับ ที่มีอยู่ใน STOCK พร้อมส่งหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับ เอ็ม พี Shirt ดำส้มและสีน้ำเงินเหลืองนะครับจากราคาปกติหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้า บวกค่าส่งสามสิบบาทเป็นราคาสุทธิสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท ทั้งสองสีเนี้ยเบอร์ M ถึง เอ็กซ์ แอล สองสีเนี้ย สามร้อยเก้าสิบเก้าบวกค่าส่งสามสิบบาทเป็นสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าซื้อรวมสองตัว ราคาจะเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทและจัดส่งฟรีครับ ส่วนถ้าเป็นเบอร์ตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ แอล จะราคาตัวละสี่ร้อยห้าสิบ บวกค่าส่งสามสิบบาทเป็นสี่ร้อยแปดสิบ แต่ถ้าซื้อสองตัวก็จะเหลือเก้าร้อยบาทจัดส่งฟรีย้ำว่าหมดแล้วก็หมดเลยนี่คือสินค้าที่อยู่ใน STOCK และพร้อมส่งนะท่านที่สนใจอยากจะมี เอ็ม พี Shirt ไว้เป็นที่ระลึกและเป็น Limited Edition จริงๆนะครับสนใจเชิญ ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I และตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว